ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Go with Rose พาโลดแล่นชมโลกกว้าง วันนี้พาทุกคนชม Bulgaria EP 2 ดูเมือง Plovdiv และอาราม Rila Monastery ถ้าดูแล้วชื่นชอบหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์ กรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ ชมเมือง Plovdiv เป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของ Bulgaria รองจากเมืองโซเฟีย มีประชากรประมาณ 300,000 กว่าคน ประวัติศาสตร์เมืองนี้ย้อนไปได้ถึง 6,000 ปี เป็นเมืองที่เก่าแก่สุดเมืองหนึ่งของยุโรป ตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศ บนฝั่งแม่น้ำมาริชา นำท่านชมย่านเมืองเก่า หรือเรียกว่า Plovdiv Old Town สวยงามอนุรักษ์ได้ดีมาก ชมอาคารบ้านเรือนที่ได้รับการอนุรักษ์ทางสถาปัตยกรรม เมืองเก่า Plovdiv เนี่ยตั้งอยู่บนเนินเขา เต็มไปด้วยบ้านเรือนสไตล์ยุคฟื้นฟูแห่งชาติ Bulgaria ซึ่งมีอายุตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 และ 19 จะเห็นถนนหินโบราณแข็งแรง สวยงามมาก ชมสถาปัตยกรรมยุคเรเนซองส์ โรงละครโรมัน Roman Theater สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 2 ปัจจุบันเป็นโรงละครที่แสดงโอเปร่าในบางเทศกาล โรงละครนี้เป็นละครโรมันที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดในโลก สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 1 เป็นที่ถูกนำไปใช้ในการจัดแสดงละคร คอนเสิร์ตในยุคปัจจุบัน จุผู้ชมได้ถึง 7,000 คน และมีวิวที่สวยงามของบ้านเมืองทางด้านบน เวลาจัดงานจัดอะไรเนี่ยจะมีคนมาดูมาก ชมโบสถ์เซนต์คอนสแตนตินและเฮเลนา เป็นหนึ่งในโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดของเมือง Plovdiv มีสถาปัตยกรรมที่งดงามมากทั้งภายนอกและภายใน คนนิยมมาเที่ยวเยอะมาก เชิญชมเลยค่ะ ชมเมืองและสวนสาธารณะของเมือง Plovdiv Plovdiv นอกจากมีเมืองที่สวยงามแล้ว เป็นเมืองเก่าแก่มาก ยังมีสวนสาธารณะที่งดงาม เหมาะแก่การพักผ่อน มีน้ำพุไว้จัดแสดงดนตรีในช่วงเย็น มีสวนมีต้นไม้อันร่มรื่น มีดอกไม้ที่สวยงามด้วย เราเดินทางไปเมืองรีลา เพื่อไปชมความสวยงามของอารามรีลา Rila Monastery ระหว่างเดินทางเราก็ชมทิวทัศน์ข้างทาง จะมีอากาศแจ่มใส แล้วก็ต้นไม้เขียวชอุ่มสวยงามหลากหลายสี อารามรีล่าเนี่ยเป็นนิกายออร์โธดอกซ์ตะวันออก ที่มีชื่อเสียงที่สุดใน Bulgaria มีความสวยงามมากอยู่บนภูเขาสูง 3,000 เมตร ก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ 10 โดยนักบุญเซนต์อีวานแห่งรีลา อารามนี้เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ โดยอย่างยิ่งในช่วงฟื้นฟูชาติ Bulgaria แม้ว่าจะประสบกับไฟไหม้ และการทำลายล้างตลอดหลายศตวรรษ แต่อารามแห่งนี้ก็ได้รับการสร้างขึ้นใหม่และอนุรักษ์ให้ดีเหมือนเดิม ปัจจุบันได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วย อารามนี้สวยงามมาก ตั้งอยู่บนเขาด้วย เราจะเห็นชั้น2ชั้น3จะมีเป็นห้องๆ ก็คือห้องของนักบวช ภายในก็จะมีมิวเซียมด้วย แต่เราไม่ได้เข้าไปเนื่องจากเวลาไม่พอ อารามนี้เป็นอารามที่เก่าแก่ที่สุดของ Bulgaria เป็นอาคารที่คนนิยมมาท่องเที่ยวมากถ้ามา Bulgaria เราตื่นตาตื่นใจกับจิตรกรรมผนังของโบสถ์ ซึ่งสวยงามมาก คริสต์มาส นักบุญ ปีศาจ และนกยูง ก็สุดที่จะเกินบรรยาย ซุ้มประตูของเขาจะเป็นสีขาวดำ แต่ภาพจิตรกรรมฝาผนังจะเป็นสีลูกกวาด เชิญชมได้เลยค่ะ โปรดติดตาม Bulgaria EP 3 ทางช่อง Go with Rose ขอบคุณค่ะ